สวัสดีครับผม พบกับช่องเลาะดอน Channel ครับ มื้อนี้ผมก็จะไปซีดเบ็ดนะครับ หมายใต้สะพานเทพหน้าดินนะครับผม เขื่อนลำปาวนะครับ มื้อนี้บ่ไปหลายหรอกครับ จัก 30 40 คัน
ซ่องนี้บ่เคยได้ยินเลยครับ
เออ เพิ่งซ่องมื้อแรกครับ
อ๋อ ก็ว่าอยู่
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับ
ประมาณนี้ครับ
อุปกรณ์นะครับ
บ่คิดว่าฝนจะตกนะครับมื้อนี้นะ
ไปจักทุ่มครับมื้อนี้
กำลังรออัน
ทีมงาน
อีฟ Fishing อยู่ครับ
อ๋อ อีฟ Fishing
หน้าบูดหน้างอครับ
บ่ชวนเพิ่นไว้
บ่ชวนหน้าบูดหน้างอครับ
ครับ
กระป๋องครับ กระป๋อง
นี่ครับกระเป๋าครับ
อันนี้
เจอกันหน้างานครับ
โต๊ะครับ โต๊ะนั่ง โต๊ะนั่งติ้ว
ครับ อันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
พี่ฟาง Fishing ครับ เป็นคนที่เก่งที่สุดในทีม โอ้ แล้วก็ตักปลาพลาดเยอะที่สุด
ตัดออกนะ ตัดออก อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ช่องเลาะดอนเรคคอร์ดนะครับผม
ครับ
ฟังเพลงได้นะครับ หรือจะเข้ามาดูตกปลาช่องนี้ก็ได้นะครับ
นี่ครับ ทีมนี่นะครับ กดมานี้นะครับ ตัวไอครับ ติ้งนิง
ติ้งนิง กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
นี่ครับศิลปิน นี่ครับ เจอกันหน้าหมายเด้อครับ ก่อนสิไปตกปลานะครับ
หมาอยู่
แม่นครับ น้ำมันหมดก่อนนะ <laughs> สวยครับ ยังบอกจากบ้านอยู่
เบิดครับ
เป็นยังครับ
น้ำมันเบิดแล้ว
อ๋อ
น้ำมันบ่พอ
น้ำมันหน่อย น้ำมันหน่อยครับ
เอาก็รู้อยู่
นี่นะครับ ทีมงานครับ พี่เจมส์ พี่เจมส์สมิธ
พี่เจมส์สุภมิตรนะครับ
ฟังเอียงก็ฟังคันโกงครับ ทีมงานของไอ้บ้านนะ
ฟังอาชีพไปนะ
อันนี้ป้าขี้กากครับ พี่ตีขยี้ไว้มามเด้อครับมื้อนี้
พักผ่อน พักผ่อน
แม่นครับ พี่ตีพักผ่อนครับ
<laughs>
อันนี้พี่อิฟเอียงครับ
แล้วคือสดใสเลยไอ้ตอนเรามาหาเจ้า
อันนี้อิฟเอียงครับ
อิฟนอนเว้นครับ
อิฟนอน <laughs> ไอ้เว้น ศิลปินนะครับ
มาหาเจ้าท่าแป้งมือ
โอเคครับ เจอกันที่หมายนะครับ ผสมเหยื่อนะครับ นี่ครับ ผมใส่อันนี้อัดไผ่เขียวครับ นี่นะครับ สูตรครับ สูตรเด็ดนะครับ เอาไปใส่เลยครับ ไอ้ท้องรังข่อยกับเจ้าอยู่แล้ว
โอ้ บอกให้ มาบอกว่าจังได๋
เอากระบอกให้ผสมเบิดแม่ อันนี้นี่ เอาไปใส่น้ำนี่
เอาว่าให้ใส่น้ำมา แล้วเขาน้ำมา มาใส่นี่ๆ
ที่แบบแตกๆ
ที่แบบแตก
น้ำใส่นิดหน่อย
เอากระถือละเมีย
น้ำใส่เทื่อนิด เทื่อนิด มันคัก มันคักกว่าปลาทองเลย
อย่า บ้าน
นี่เด้อครับ เถียงผมครับ พี่เม่นครับ เอาพี่เฮ็ดเลยตานี่
30 โลก็ดึงมาแล้ว
เออ ของเพื่อน
เออ
นี่นะครับ ไข่เจียวครับ ลงไป ครับ คนกันครับ จังได๋อ้าย
ใส่ไปไหม ใส่เบิดนะ
เทเนี่ย นี่ครับ พี่เม่นก็ โอ้ บุญวาสนาครับ หมานหมานหมานครับ นัดเอกเม่นครับ ถึงไผสิว่าบ่หมานก็
ได้ที่แล้วไอ้แม่น
กำลังตึงๆ แกงกันนะ
นี่ครับ
ครับผม เดี๋ยวผมย่างไปหาเรียน
ทำสูตรดีนะครับ
ถ้านั่นกำลัง
แม่น
แดงๆ แดงๆ แม่น
นั่นล่ะ ตัวที่ตัวตีมือนั่น อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกผงมะพร้าวนะครับ
ผงมะพร้าวนะ
เป็นมะพร้าวขูดนะครับพี่ เขาเอาไปคั่ว
โอ้โห หอมน่าแดกมากเลย
ใช่ เพราะมันจะทำให้เหยื่อแตกเร็ว
โอ้โห อันนี้ โอเค โอเค อันนี้สูตรพี่การนะครับผม
นะ
ติดต่อเหยื่อได้นะครับ อยู่ที่ร้าน
เบอร์นะพี่ อยู่หน้าทางหลวงนะครับ กรมทางหลวง 100 บาทนะครับ ได้เยอะอยู่ สำหรับปลาสวาย สูตรเรา
นะครับ อันนี้จะเป็นหน้า จะเป็นหมายนะครับผม หมาย
โอ้ น้ำตื้นให้เนาะ
แต่ว่าน้ำมันตื้นตื้น นี่แหละปลาสวายมันอยู่ตื้น
เออ คนยังไง
คนเนื้อ เย็น
เนื้อมันหนาเนาะ
เนื้อมันต้องเนื้อ เย็น
เย็น
ไม่รู้นะเย็นเนี่ย
ออกมา
อันนี้ลูกแง่นะครับผม ลูกแง่ ดู มันมีอะไรทำมันก็ทำไปเลยนะครับ แง่
มันเอาน้ำ ว่าเอาน้ำยังไง
น้ำมานั่นละ
หนึ่ง
น้ำมาเขา
นั่นละ เอาน้ำมานั่นละ มาใส่นี่เลย บังไว้ก่อน มาลองกองแกง ไม่ใจอาย
1 นาที
เอาปิดก่อน
นี่นะครับ ตัดไปตอนลงเบ็ดเด้อครับ ตอนนี้เฮาก็ฮอดหน้าหมายแล้วนะครับ ลงเบ็ดเรียบร้อยครับ ทีมงานครับ นี่ครับ ตี้หนึ่งก็เป็นตี้ไอโชว์ครับ เดียวกัน
ผมเนี่ยครับ
ตัวท้ายต้องเอาคล้องเอาได้ ต้องเอาคล้องเอาได้ ผู้ละตัวท้ายเอา พอดีสูบคือละจึ๊กเดียว
หาเบิ่งตอนได้ปลานะครับ ต้องมาครับ มื้อนี้ ได้แล้วเด้อครับ ผมไม้แรกครับ
มาครับ
นัดเลาะดอนครับ
ปลาอะไรวะ ปลากระ
เลาะดอน นัดเลาะดอน
แม่นครับ นัดวัดโหด มาแทนพี่ตีขยี้ครับ นัดขยี้ นี่ครับ พี่เม่นครับ มันกินครับ เมื่อกี้ตึงมาครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม
ปลาวาฬหมดเลยนี่
ปลากีกันนะครับเด้อครับ แข่งกันมื้อนี้
บอลไป ขยี้ไป ฟัง ถึงได้ฟัง
เห็นมันดึง นี่ครับ วัด สวย ครับ
สงสัยจะไม่ใหญ่ครับผม
ใหญ่บ่ครับไอ้
ไม่ ทำไมไม่ตึงที่อะไรเลยวะ
โอ้ เอารีบ ต้องลงแอมนะครับ เป็นไงครับ มันติดบ่ ดึงมา ดึงมา ติดกันบ่
แม่น
ไอ้เกมของเจ้าย้อนคักไอ้ โอ้ ปลาอิหยังหั่น นี่นะครับ ทีมงานครับ มื้อนี้ทีมมาทีมเป็นทีมนะครับ แยกฝั่ง ผมทีมพี่เม่นครับ พี่เม่นหยังอ้าย ชื่อทีมเฮาชื่อหยัง
ขึ้นไหมครับ
เม่นวัดดาว <laughs> เม่นวัดดาวครับ กับนัดวัดดาว
โอ้ย ยิ้มใส่วะ ยิ้มใส่วะ
นี่ครับ โอ้ คือเยาะเย้ยแท้
บ่ได้ว่าเยาะเย้ย ให้มันเบิ่งซื่อ
ๆ เนี่ย จะเฮาก็สองแต้มแล้วไว้ ฟังเฮา โอ้ กินหมู กินหมูครับ เดี๋ยวครับ
โอ้ย พอประทังชีวิตอยู่ซ้ำซื่อ
เยี่ยม มีแต่มาล่าสวายครับ สวายเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์ครับ
แม่นดอก แม่นดอก ปนในห้อง
เดี๋ยวครับ มือผมบ่ว่างครับ
คือเบ็ด เอาเบ็ด เอานั่นก่อน เออ เอา แป๊บนึง
ยังไม่ไว้อิ่มได้บ่ครับนี่ โอเคครับ เจอกันตัวต่อไปครับ
บังนะครับผม อาราบัง Fishing ครับ
สองแต้มครับ
ทีมงานเรานี่ตัวที่ 3 แล้วนะครับผม ก็
มันๆ ครับ
ก็เริ่มต้นจากตัวเล็กๆ ก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอดู รอดูดึกๆ มาครับ จะเป็นยังไงครับผม
ครับ
ดูครับ ไอ้ขี้กากขี้เกลื่อนครับ มันทำอะไรวะ
มาอีกแต้มเด้อครับ เอา อ๋อ นี่ครับไอ้ ดึงแฮงๆ มาเลยครับ เห็นเขาเนี่ย
อ้าวโธ่ ขาเจอตัวนี้วะ
โว้ นี่ครับผู้หนึ่ง
อ๋อ
น้ำมาเถอะ มีแนวตักป่ะครับ นั่นแหละ ดึงขึ้นได้ ปึ๊ด เออ บ่ต้อง บ่ต้อง
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วครับ ติดบ่ พี่เม่นรอด่วนครับ วัดเอา วัดเอาครับ ดึง หมุน หมุนเข้า หมุนเข้า อู้ ตัว สองตัวบ่ หนึ่งตัว นั่นแหละครับ ปลากี่ครับ ยกขึ้นได้
ครับ
เอาไป เอาไป โอ้ ตัวอย่างงี้ เอา แล่นขึ้น แล่นขึ้น แล่นขึ้น
เย็บ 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 ยิ้มแซววะ
นี่ครับ เยอะเจน
ยิ้มแซววะ
<laughs>
เย็บ นี่ใช่ปะ
โอ้ มาครับ ปลาขี้ครับ
มึงอย่าเรียกกูนะ กูก็ลูกว่ากูสองตัวแล้ว
นี่ครับ คนละ 2 แต้มครับ ทางนี้เป็น 4 แต้มครับ
แจ๋ว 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 แต่ว่า
นี่ครับ ถ้าตัวต่อไปเลยครับ ต้องใหญ่กว่านี้ครับ
เอานัดเอาไว้นะครับ เอาละครับ ตัวที่ 5 นะครับ ไม่รู้จะใหญ่แค่ไหน ลองดูครับ โอ้
บ่ขึ้นดีกว่า รุ่นเอา
ใช้ได้ ใช้ได้ ไซส์โอเค แจ๋ว เอาอีบใส่ อีบ อีบใส่วะ อ้าว ทีมงานได้แล้วครับผม
ครับ ตัวนี้ครับ ใหญ่ บอกแล้วครับ ต้องใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ
โอเค
ว้าว โถ
ตัวที่ 5 ครับ ไอ้บัง fishing
ครับ พอดีปิ้งได้
เอาไป ไว้ไป ไอ้ถือไปให้
บังลูกบิลลี่
มึงจับดีๆ เนี่ย เดี๋ยวก็หลุดมือ
ในเมืองกสิณ
อ้าว
เห็นปะ
บิลลี่เคยขี้ไก่เหรอพี่
ทีมงานตัวที่ 5 แล้ว
โอเคครับ เจอกันตัวต่อไป
ยกโป้ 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 แก้ว
แก้ว
แก้ว แก้ว ไอ้โชค แก้ว
บอกแล้ว แค่นี้แหละครับ มาเด้อครับ ฟัง อันนี้ทีมงาน <laughs> ทีมงานนั่นพี่อิบครับ
รอก่อนละเอียด ทีมงานรอก่อนละเอียด ผู้ใดในน้ำผู้ใดบ่
นี่ครับ
บ่มีดอก
อันนี้แยกฟังกันนะครับ อันนี้แม่นทีมงานผม <laughs> เป็นไงครับ หนักบ่ครับตัวนี้
ประมาณ 5-6 โลแล้ว
บอดบ่ครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งตาใกล้ๆ นะครับ เอามานะครับ โอ้ ติดหญ้าบ่ครับ ดูดได้ไหม ยางแห้งเลยครับ สะดุดตื่น อุ้ย สวยครับ ดีแล้วครับ ดูดครับ
เนี่ยผมก็หลายอาทิตย์แล้วนะ ผมก็ผมก็ตามหลังเขาบ่ทัน
อ๋อ <laughs> หมอนี่คือมันทอดเดียว
อันหมอนี่มันยังครับนี่
หมอ ฮะ ครับ ฟังครับ ได้ป่ะครับ เปลี่ยนตึงมือป่ะครับ
หนัก หนักอยู่
หนักครับ อุ้ย ตัวอีหยังใต้ตีนครับ โอ้ ผมให้เป็นที่ 3 ครับ เพราะผมมันใหญ่กว่าไหมครับ เพราะคุณเทียบอันหมู่ผมมาติดครับ โอ้ โชว์แหน่ครับ โชว์แหน่
เหยื่อหมัก 20 ปี
อ๋อ เด็ดอยู่ เด็ดอยู่ครับ เด็ด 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 สูตรใดนี่ครับ มาคิดบ่
191 ครับ
อ๋อ โอเคครับ เจอกันตัวต่อไป
โอ้โห เนี่ยบ่หนัก อะไรวะเนี่ย
โอ้ ก็ได้อยู่นะ ก็ดูไอ้นอนนั่น นี่ครับ เดี๋ยวครับ ทีมงานผมครับ <laughs> ไอ้โซนเนี่ย ไอ้ ถือมาโซนเนี่ย เอาเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เนี่ย เอา เนี่ย เนี่ย โอ้ย ใส่กระซัง
บ่เห็นมัน
บ่ยอมครับ มานวลครับ เจอกันตัวต่อไปครับ แจ๋ว
อ้ายบ่อยากฟังเหตุผลของคนที่เขาฮักกัน
คือจำได้ว่า
จำได้ตัว เราเปิดร้องอ้ายสู่อ้ายฟังก่อนนอนทุกมื้อ
แต่ว่าแล้วว่ามันต้องของต่อวะ
โอ้ นี่นะครับ เมื่อกี้วัดบักแฮงครับ
หนักบ่คักอ๋อ
บ่ ไอ้มันอาจสิไหวทวนน้ำมาก็ได้
บ่ หนักอีหลี หนักอีหลี
เผ็ดเด้อครับ
โอ้ หลุดแล้ว
โอ้ บอกแล้ว เอ้า โอ้ มันมาทางนี้ตัวนี้
ก็ยังว่ามันหนักอยู่ดิ
หนัก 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 มาไอ้ มา ย่างมา อ๋อ มันเปียก มันเปียก ไอ้เบิ่งดอก ไอ้ ข่อยย่านมันหลุดอยู่ เดี๋ยวค่อยไปให้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
แม่งเอ้ย
เกาะหัว เกาะหัวเด้อครับ <laughs> ปลาปึกอีหลีครับ อันปลาตัวนี้
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง
โอ้ แต้มซ้ำกันเหรอตัวนี้ แม่นบ่วะ
สาม ปลดแบบนั้นครับ
ครับ สวายปอกปีบครับ
บอกแล้วได้ให้เราได้ถอดกางเกง ปลาแม่นี่มักเลย
ได้ฟัง
เพราะว่าหลุดมือออกกระทั่งพอดี เดี๋ยวถ่ายรูปนะ
อันฟังกับ
โชคเอาแม่ โชคแล้วก็แม่ โชคสองตัว โชค
ครับ
อยากเอาไปลาบดิ
อิบโดนขยี้
เอาไปลาบแม่
แต่ว่าหมูคือสิขี้คร้านคั่วแล้วล่ะ
อีกหนึ่งนะครับ เงียบครับ ตอนนี้ได้รวมทั้งเบิด 13 แต้มครับ เงียบ ตี 2 ก็เมือแล้วครับ พรุ่งนี้มีนัด มีงานครับ เฮ็ดสตูดิโอเลาะดอน 101 คุ้มครับ
เบิ่งยากคือจัง
นอนครับ นี่ครับ สู้กันต่อ เสี่ยเจมส์ครับ เสี่ยเม่นครับ สู้สามคน ก็เก็บเบ็ดขึ้นรถแล้วนะครับ ตี 2 ครับ ทีมงานครับ นี่ครับ ผลงาน ก็ 13 14 15 แต้มครับ
เป็นควายอะไรปะ
นี่ครับ
ควายอะไร
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ที่ป่าอ้อย
ฝากกดติดตามนะครับ